ในที่สุดมันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เราจะลองเล่นอาชีพคลาสที่เขาบอกว่าโหดเป็นระดับต้นๆใน map Dead Rails เลยนะไม่ว่าจะไปดูช่องไหนนะครับเจ้าอาชีพนี้คือติด top tier list หลายๆช่องเลยนะซึ่งอาชีพที่ผมพูดไปนั่นก็คืออาชีพนี้เลยนักเอาชีวิตรอดนะครับหรือว่าถ้าภาษาอังกฤษก็อะไรไม่รู้นะเพราะไม่เห็นภาษาอังกฤษเห็นแต่ภาษาไทยเขาบอกว่าอาชีพนี้นะครับยิ่งเราเลือดน้อยเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งสร้างความเสียหายมากขึ้นเท่านั้น ไอ้นี่ดี น่าลองเล่นมากทุกคนซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ขายในราคา 75 พันธบัตรนะแต่ว่าหน้าตามันดูแย่มากเลยนะมันเหมือนใส่หมวกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะขายก็แพงแต่ว่า skill ดูน่าสนใจมากเลยทุกคนก็จัดไปเลยนะครับก็เหลือ <laughs> พันธบัตรกูเหลือหนึ่งอ๋อมันเป็นผ้าโพกหัวมันไม่ได้เป็นหมวกทุกคนโอเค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 เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะบุก 80,000 เมตรแล้วก็จะชนะด้วยนะครับด้วยอาชีพนักเอาชีวิตรอดตัวนี้ให้ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก่อนเริ่มคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามไปด้วยนะครับผมอ๋อแต่ว่าเมื่อกี้ลืมดูนะว่าเริ่มเกมมันให้อะไรมาบ้างทุกคนลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูในเกมแล้วกันมาแล้วทุกคนนะครับมาดูของที่ตัวเรานะครับสิ่งที่จะได้มานะครับก็จะมีพลั่วกับขวานนะขวานกับพลั่วสองอย่างนะไม่รู้จะให้มาทำไมเยอะแยะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเลือดเต็มกับเลือดไม่เต็มเนี่ยอันไหน damage มันจะตึงกว่ากันนะไม่ใช่ดิเราจะมาทำการเปรียบเทียบกันว่าระหว่างเลือดเต็มกับเลือดไม่เต็มเนี่ยอันไหนแบบมันจะสร้าง damage ได้เท่าไหร่ประมาณไหนอะไรประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันแต่เราซื้อปืนเผื่อไว้ด้วยไม่รู้ว่า damage จากปืนมันจะมีผลด้วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะเกี่ยวแหละมันคงไม่แบบไม่เอา damage จากมีดอย่างเดียวหรอกมั้งเว้ยเจอบ้านแต่แป๊บนึงมันมีหมาด้วยว่ะโอ้ my god ไม่เป็นไรหมามันขึ้นรถไฟไม่ได้มันไม่ฉลาดพอ มา ถ้าเป็นขวานนะตีซอมบี้ปกติจะตี3ทีนะตอนนี้เราโดนตอดเลือดไปแล้วนิดนึงนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองให้ซอมบี้ตอดเลือดเราดูนะแบบตอดให้เหลือเลือดแบบเลือดส้มดูกัดมาเลยน้องกัดมากัดมากัดมาอีกกัดมาโอเคพอแล้ว1เฮ้ย2ทีตายจาก3ทีอะผู้ชม เฮ้ยมันแรงขึ้นจริงอะนะโอเคเมื่อกี้เราทดสอบ damage จากขวานแล้วนะต่อไปต้องทดสอบ damage จากปืนนะแต่ว่าซอมบี้มาแล้วเดี๋ยวต้องไปหาที่ใหม่ก่อนแล้วสมมติถ้าเราแบบยิ่งให้เลือดลดน้อยลงกว่าเนี่ยมันจะยิ่งแรงขึ้นกว่าเดิมปะแบบยิงหมาป่านัดเดียวตายอะไรเงี้ยแม่งถ้าแบบยิงหมาป่านัดเดียวตายนี่โคตรโกงเลยนะเว้ยอาชีพเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู Take My Hole กันนะครับปกติแล้วปืนลูกโม่เนี่ยจะใช้เวลายิงนานอยู่นะกว่ามันจะตายประมาณ4นัดปะ3หรือ4นัดนะผมจำไม่ได้ เดี๋ยวรอบนี้มาดูกันว่ากี่นัดแต่ว่าเลือดเราใกล้จะเต็มแล้วดีเลือดมันเลือดเขียวแล้วอะ เฮ้ย นัดเดียว นัดเดียว เอาดี What the fuck bro Wow my god ได้อีกนี่ดูวะ นัดเดียว เข้าหัวนัดเดียวแป๊บหนึ่งก็คนโทษดีที่พูดซ้ำๆคือกูอึ้งจริงๆ พูดจนน้ำลายกูไหลอ่ะโอ้โหแทบแบบไม่ต้องซื้อแบบปืนไรเฟิลอะไรเลยนะแค่ใช้ลูกโม่งเนี่ยบอกละ20 บาทเนี่ยลูกบอกเนี่ย แม่งก็เก็บได้เลยว่ะโอ้โหจะเสียตังค์ซื้อปืนแพงทำไมล่ะในเมื่ออาชีพนี้เราใช้ปืนนี้ก็แรงแล้วอ่ะโอ้แม่งเยอะด้วยไงประเด็นอ่ะ เก่งไม่กลัวกูกลัวมาเยอะโอ้แล้วมันเยอะจริงอะนะ มาทีละตัวนะลูก นัดเดียว นัดเดียว เฮ้ยอันนี้2นัด อ๋อต้องยิงหัวผู้ชม S S ดูเรื่อง <laughs> โอ้ยกูไม่ไหวว่ะอาชีพที่เป็นโคตรเจ๋งอ่ะ ว้าย เดี๋ยวโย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  ใจเย็นไอ้สองนี่ขนาดถ้าเราเลือดน้อยเนี่ยเราใช้ปืนนี้ยังแรงเลยนะเว้ยแล้วสมมติถ้าเราถือปืนไรเฟิลแบบปืนบอกยาวๆอ่ะแล้วเอาไปยิงหมาป่าไม่ใช่ว่านัดเดียวแม่งตายห่าเลยนะเว้ย แม่งโคตรเจ๋งอะนะ ในไม้นี้นัดเดียวนะเว้ยยิงวัวแบบนัดเดียวขนาดไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะนัดเดียวรู้เรื่องเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ซอมบี้ผู้คุมธนาคารอยู่ในตู้เซฟแล้วกูจะเอาบัตรมันยังไงล่ะชิบหายมึงบ้าปะเนี่ยมันอยู่ในตู้เซฟเลยเอาแล้วกูจะรู้ไหมนี่ My God มึงบ้าแล้วอุตส่าห์มาถึงธนาคารอุตส่าห์เคลียร์พื้นที่มาแต่ไม่เอาเงินเข้าไปเอาเงินไม่ได้โอ้ไม่อุ้ย นี่ไงมันอยู่ข้างบนนี่ เฮ้ยนี่ไงว้าวเอาเป็นว่านะครับเรารู้แล้วนะครับว่า skill ของมันทำอะไรได้นะถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ skill นี้พยายามจบเกมมาได้นะทุกคนแต่ว่าถ้าจบไม่ได้ก็ขอโทษไปก่อนล่วงหน้าเลยนะแต่ว่าพยายามจะจบมาได้ละกันนะทุกคน แต่ว่ายังไงก็จบได้เยอะแล้วแหละโอ้โหอาชีพโกงขนาดนี้โอ้โหเกมแรกได้มา540อ่ะ หมื่นแรกกันเนี่ยแม่งกูฟูเลยแค่เมืองเดียวก็ของกูฟูแล้วอ่ะจังหวะเนี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะไม่ซื้อปืนไรเฟิลนะทุกคนผมจะใช้ปืนบอกนี่แหละบอกเดียวด้วยไม่ซื้อเลยนี่ตอนนี้เราซื้อได้แล้วนะปืนเนี่ยแต่เราไม่ซื้อครับเราจะซื้อกระสุนบอกนี้เลยครับทุกคนเราจะใช้แต่ปืนบอกนี้นะเพราะยังไงปืนเรามันก็แรงอยู่แล้วใช่ปะ จะไปหาเรื่องซื้อไรเฟิลทำเพื่ออะไรล่ะโอ้ยม้าขาวเพียบเลยมันต้องมียูนิคอร์นสักตัวเลยว่าตรงเนี้ยมีปะไม่มีหรอ ไม่มีได้ไงวะม้าขาวเพียบเลย <laughs> แต่ไม่มียูนิคอร์น oh my god กูนึกว่าจะเจอนะ ไม่จะได้จับเป็นๆเลยไงไปขี่อะไรอย่างงี้ขี่ยูนิคอร์นเท่นะเว้ยโอ้โหหมู่บ้านใหญ่อยู่นะหมู่บ้านเนี่ยแต่ก็โอ้ยใหญ่มากเห็นแบงค์อยู่2ที่นะครับพอได้พอได้ขอยัดแวะนะครับเอ้ยอันนี้คืนหมาป่าปะเนี่ยเอ้ยอยากลองปืนอยากลองปืน อยากลองปืนพอดีเลยสวยเดี๋ยวมาดูกันนะครับระหว่างเลือดแค่นี้นะครับหมาป่ายิงกี่นัดตายนะโอเคทุกคนดูหลอดทางด้านซ้ายมือนะจะเป็นจะมีอยู่10นัดนะเดี๋ยวจะลองมาดูว่าตายใน1แม็กหรือเปล่านะสำหรับหมาป่าถ้าตายใน1แม็กก็โหดแล้วมา1 2 3 4 5 5นัดปกติเราต้องยิงหมาป่าเยอะกว่านี้นะเว้ยถึงจะตายอะแบบหมดเกือบ2แม็กอย่างที่ผมบอกอะประมาณ เกือบ10นัดอะแต่อันนี้5นัดก็คือครึ่งหนึ่งเลยอะใช่ปะโอ้ my god อะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดนั้น หมาป่ายังเอาไม่อยู่เลยนะสำหรับอาชีพนี้นะกูบอกเลยนะคุ้มค่ามากนะสำหรับ75พันธบัตรไม่รู้สึกเสียดายเลยสำหรับอาชีพนี้สุดยอดมากตอนนี้เราอยู่ที่ 30,000 แล้วนะทุกคนต่อไปเราจะไปที่ 40,000 นะครึ่งหนึ่งของเม็กซิโกแล้ว Let's go เราไม่อยากฟาร์มเงินแล้วทุกคนผมขี้เกียจฟาร์มแล้วผมจะไว้แค่หมู่บ้านอย่างเดียวนะเพื่อเราจะฟาร์มเงินพันธบัตรอย่างเดียวนะอย่างอื่นเราไม่อยากได้แล้วละคือมันที่จริงนะเอาจริงนะมันฟูตั้งแต่แบบหมื่นแรกแล้วอะ แบบไม่ต้องแวะอะไรแล้วก็ได้นะนี่คือหมู่บ้านผมจะแวะนะครับผมจะเอาบอลเพราะเราสายฟรีไงเราไม่ใช่สายเติมนะครับ เราก็เลยแบบต้องแวะทุกหมู่บ้านโอ้ยบัตรไปตั้งเลยด้านบนนะแล้วกูจะเอาไงอะโอ้โหเสียแล้วธนาคารหนึ่งอุตส่าห์มาตอนนี้เลือดเราเต็มไหมไม่เต็มครับขาดนิดหน่อย แต่ว่าเลือดมันถามว่ามันยังรีไหมอาชีพนี้มันก็รีนะทุกคนแต่รีช้ามาก นะรีโคตรช้าเลยนะจริงๆไม่ต้องรีก็ได้นะอยากให้แบบมันเป็นแบบนั้นไปตลอดอะแม่อยากเอาอาชีพนี้แบบไปบุกปราสาทแวมไพร์จริงๆเลยแต่ว่าเลยมาแล้วลืมเพิ่งนึกได้โอ้ยหมู่บ้านมันเริ่มเลยหน้าฟงหน้าฟาร์มจริงๆ ขออนุญาตแวะนะครับวันนี้เรามาเจอแต่หมู่บ้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะยังไม่เจอหมู่บ้านเล็กเลยอะ อย่าบอกนะว่ามันติดบนหลังคาอีกแล้ววะโอ้ยทำไมอะคือถ้าอยู่ในบ้านคือมันจะติดบนหลังคาตลอดเลยเหรอ โอเคได้อยู่ โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ซะละ โอ้โหยิงซอมบี้มันจัดอะ เราฆ่าซอมบี้ไป200ตัวในหนึ่งเกมอะยิงมันจัดยิงจะไม่รู้เลยนะว่าครบยิงครบไป200ตัว จน quest ขึ้นอะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ยิงซอมบี้มันมาก ไม่เชื่อก็ลองเล่นดูเว้ย มาหมู่บ้านที่ 60,000 เมตรครับ ดูจากลาดราวแล้วกูยังไม่เจอเจอแล้วธนาคารหนึ่งที่ตรงนี้โอ้โห เรานี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่1 2 3เองโอเค ไม่เป็นไรทุกคนต่อไป 80,000 เมตรแล้วนะครับเราจะถึงเม็กซิโกแล้วอีกแค่ 10,000 เมตรเท่านั้นนะครับ เราใช้เวลาเล่นไปประมาณชั่วโมงกว่านะที่จริงมันจะต้องจบเร็วกว่านี้นะแต่ว่าผมแวะทุกหมู่บ้านเลยไงทุกคนมันเลยอาจจะช้านิดนึงนะหมู่บ้านนี้เราก็แวะเหมือนกันหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเม็กซิโกแวะหมด ไม่สนลูกใคร เข้ามาเลยพวกหน้าโง่เข้ามาเลยอุ้ยมีธนาคาร2ที่ที่นี่โอเคได้อยู่ได้อยู่ พอได้คุยกันได้หน่อยโอเคมา let's go มาเลย มันจะยิงถึงปะ อุ้ยไม่ถึงหรอ อ๋อกระสุนมันเบี้ยวปืนเนี่ยลืมไปเลยว่ามันยิงแรงก็จริงแต่กระสุนมันเบี้ยว โอเคแต่ก็ยังโดนอยู่ <coughs> อาจจะต้องยิงหลายนัดหน่อยนึง แต่ก็นัดเดียวอะครับผม เมื่อกี้แบบยิงโดนตัวนะเมื่อกี้อะเห็นปะเอา ไม่เอาไปตายได้ไงหมดยังหมดยัง อย่าบอกนะว่าหมดแล้วเอาดีๆสาระพาราเซตามอล แม่งเหมือนจะหมดจริงอะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันง่ายแบบเนี้ยมีแค่นี้หรอโอ้ยขึ้นมาป่าจริงด้วย oh no แอบขึ้นข้างบนก่อนเลยเรายังไม่เปิดสวิตช์ก่อนนะเดี๋ยวเราหลบหมาป่าก่อนทุกคนไม่ไหวครับ <coughs> เฮ้ยแต่เราก็สู้หมาป่าได้ดิแต่ว่าที่เราต้องแอบนะครับทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันนะว่า 80,000 เมตรเนี่ยหมาป่าแม่ง spawn เยอะ มัน spawn ทีเป็น10ตัวไม่ไหวหรอกน้องถึงกูจะใช้อาชีพนี้ก็ไม่สู้กับมันไม่ไหวหรอกถ้ามัน spawn ทีละ10ตัว เฮ้ยมันยิงมาจากไหนอะ มึงล่องหนหรอกกูถามจริง Oh my god What is that มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือแบบผมได้ยินเสียงปืนมาตั้งนานแล้วเว้ยแต่ว่าเราไม่เห็นตัวมันอ่ะคือแบบอยู่ๆกูก็ตายแล้วแบบยิงแบบล่องหนยิงกูตายโอ้ my god เกมอะไรกันครับเนี่ยกูเล่นเกมอะไรอยู่เล่นมาตั้งนานสรุปก็ไม่ชนะอีกโอ้โคตรเซ็งเลยโอ้ยทุกคนดูดิจากตอนแรกใช่ปะเราไม่ได้เติม Robux เลยนะทุกคนผมไปฟาร์มจากในเกมมานะได้มา52นะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามาจากฟาร์มอย่างเดียวนะมันเสร็จ quest ไปด้วยอันหนึ่งแต่ว่าก็ได้แค่5เองอ๋อได้15ได้15ก็แปลว่า ถ้าเอา50ลบ15ออกเราก็จะเหลือ37แล้วก็ลบออกอีก1จากที่เราเหลือไว้ก็แปลว่า เกมเมื่อกี้เกมเดียวนะผมฟาร์มบอลไปได้ตั้ง36ธนบัตรเลยนะ
Wow.
Oh my god เป็นไงล่ะฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มยากนะเงินในเกมเนี่ยจริงอ่ะเป็นไงบ้างนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับไม่รู้ทุกคนชอบกันหรือเปล่านะแต่โดยตัวส่วนตัวนะผมชอบอาชีพนี้มากเลยนะยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้นนะเป็นอาชีพที่แบบต้นเกมเนี่ยดีมากๆนะครับแต่ว่าท้ายเกมก็คิดว่าน่าจะเฮ้ยแต่ว่ามันก็เสมอต้นเสมอปลายปะ มันก็ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะเว้ยไออาชีพเนี่ยโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเดี๋ยวเราไว้มาเล่นอาชีพหน้ากันต่อนะใครที่อยากให้พี่เล่นอาชีพอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ช่องด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามมานะไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย